นะครับนี่ครับรวมเบี้ยปรับและเงินเพิ่มอ่ารวมเบี้ยปรับและเงินเพิ่มใช่ไหมครับ แต่ส่วน หนึ่งจุดสี่ นะครับจำนวนเงินภาษีที่ค้างชำระนะครับเราถ้าเรามีลูกหนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาอันนี้ยอดนี้ใช้ได้เลยนะครับ คงเหลือยังไม่ชำระภาษีนะครับเลื่อนลงมานี่นี้เลยนะครับ เรายอดนี้นะครับมาใส่ได้เลยนะครับนี่มาใส่ได้เลยนะครับในช่อง หนึ่งจุดสี่ นะครับแต่ถ้าใครไม่ใครไม่มั่นใจนะครับก็คือเรามาสามารถนะครับช่องยอดเนี้ยครับเราสามารถมาเช็ค ได้เลยนะครับเช็คทางในเช็คทางที่เราจัดทำลูกหนี้ไปแล้วนะครับก็คือรายละเอียดลูกหนี้กคสองนะครับ ปีหกหกนะครับคลิกทั้งหมดเหมือนเดิมครับแล้วก็เลือกภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างอันนี้นะครับแล้วก็กด ค้นหาออกมานะครับ อ่าเรากดมามาหน้าสุดท้ายครับอ่าทีนี้ยอดลูกหนี้เราจะมีอยู่ที่สามร้อยสิบหกรายนะครับยอดเงินนี้ครับ อ่ายอดเงินนี้เราตั้งไว้ก็จะตรงนะครับตรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดที่ผู้ค้างชำระเราก็เอา ยอดผู้ค้างชำระนะครับด้านนี้นะครับมาใส่ได้เลยนะครับส่วนเราย้อนกลับมาครับย้อนกลับมาข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับเราไปดูยังไงเรามาด้านนี้ครับรายแอดครับ มาที่งบนะครับระบบงบประมาณนะครับรายงานนะครับแล้วก็มาที่ เอ่อแล้วก็มาที่ เดี๋ยวนะครับรายค่ะโอเคมาที่รายรับนะครับเราเราจะเอารายรับจริงนะครับรายรับจริงตามงบประมาณเลยนะครับ แล้วเราก็มาที่เลือกปีนะครับเป็นปีหกหกนะครับเลือกหมวดภาษีอากรนะครับภาษีอากร เราก็เลือกเดือนนะครับเริ่มทำตั้งแต่ต้นงบเลยนะครับจนสิ้นสุดงบโอเค แล้วก็กดได้เลยครับ ทีนี้เรากดมาแล้วเนี่ยครับยอดมันก็จะมีบอกว่ารับจริงอันนี้คือยอดรับจริงในส่วนนี้คือจะเป็นยอดทั้งยอดรับจริงนะครับยอดรับจริงของภาษีเบี้ยปรับและเงินเพิ่มที่เรานั่นมานะครับอันนี้คือยอดนี้เราก็ก๊อปหรือว่าท่านใดไม่ก๊อปก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับได้เลยลงไปนะครับในช่องของอันนี้นะครับ พิมพ์ไปเสร็จแล้วอันนี้นะครับมันก็จะครบถ้วนแล้วครับในหมวดที่หนึ่งอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาในหมวดที่สอง ในหมวดที่สองนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ทำใน แอล แท็ก ออนไลน์ไม่ได้ทำใน แอล แท็ก เวอร์ชันสี่ แต่ไปทำมือนะครับมีบางท่านทำมืออยู่ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับพอดสหนึ่งที่ท่านทำมือนะครับท่านก็มาแนบไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วส่วนพอดสเจ็ดนะครับ ท่านก็สามารถเอาพอดสหนึ่งของท่านที่ทำมือครับ มาต่อยอดเป็นพอดสเจ็ดได้เลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนนะครับเพราะว่า Excel มือเนี่ยมันก็จะทำมาจากระบบ แอล แท็ก สามพัน เวอร์ชันสี่นะครับมันก็จะตอบโจทย์นะครับในส่วนนี้นะครับสมมุติว่าเรามาที่เอ่อ สมมุติว่าเรามาขั้นแรกนะครับ ถ้าเรามาหน้าเวอร์ชันสี่นะครับ เราให้มาจัดการทั่วไปก่อน ให้เราไปดูที่บันทึกตั้งค่านะครับ บันทึกตั้งค่าให้เราอยู่ปี หกหก หรือเปล่านะครับ สมมุติว่าเราอยู่ปี หกเจ็ด เราก็ให้เลือกนะครับ เลือกกลับมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็กดบันทึกตัวนี้นะครับ และและเราก็จะกลับมาที่ หกหก ถูกไหมครับ เพราะว่าหลายที่ถ่ายโอนแล้วนะครับ เพราะเราจะมาเอาข้อมูลเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้เรามาที่หนังสือราชการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราก็เลือกราคาประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือ พดสหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้พดสหนึ่งนี้เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อครับ เรามาดูมุมนี้ครับ Excel นะครับ เรากดหนึ่งครั้งปั๊บนะครับ ก็รอการประมวลผลรายงานออกมานะครับ ในส่วนนี้อ่าทีนี้พดสหนึ่งมาแล้ว เราก็สามารถเอาไฟล์พดสหนึ่ง พี ดี เอส นะครับ พี ดี เอส หนึ่งนะครับ สองห้าหก เนี่ย มาแนบนะครับ แนบตัวนี้ได้เลยนะครับ มาแนบตัวนี้ได้เลยนะครับ